หลักเมืองคือบ้าน คือการเริ่มต้นของทุกอย่าง
สุขใจ มุ่งมั่น สานฝันดังคิด สอนศิษย์ได้ดีที่หลักเมือง
มีความสุขประสบความสำเร็จสำหรับชีวิตรับราชการครู ภูมิใจครับ
เรียนที่นี่ ทำงานที่นี่ ประสบความสำเร็จ และสิ้นสุดการรับราชการที่นี่
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อ
สุริยาคล้อยเคลื่อนเลื่อนลอยลับ นภานับวันวานขับขานฝัน เรือลำแกร่งเรียงร้อยมาคอยวัน หลอมรวมกันถึงคราต้องวางพาย ครูปฐมวัยใจเก่งกาจ มารยาทงามเด่นงามเฉิดฉาย ครูประภาหลาบคำจักไว้ลาย งานในสายเลื่องลือระบือไกล ทุกสิ่งสรรพจับวางล้วนเชี่ยวชาญ วิชาการโดดเด่นน่าเลื่อมใส เป็นแบบอย่างแม่พิมพ์ ยิ้มพิมพ์ใจ ยิ้มละไมหวานละมุนอุ่นชีวา นางประภาหลาบคำ เกิดวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ณ ตำบลกลาง อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี ประวัติการศึกษา ปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิต สาขาการประถมศึกษา วิทยาลัยครูมหาสารคาม ปริญญาโท การศึกษามหาบัณฑิต สาขาการวัดผลการศึกษา มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ประวัติการทำงาน เริ่มรับราชการตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนบ้านบากหนองเทา อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด เมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ได้ย้ายมาช่วยราชการ ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสี่ โรงเรียนหลักเมืองมหาสารคาม สำนักงานการประถมศึกษาจังหวัดมหาสารคาม และในปีพุทธศักราช สองพันห้ ร้อยสี่สิบเจ็ด ดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนหลักเมืองมหาสารคาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษามหาสารคามเขตหนึ่ง รวมอายุราชการ สามสิบเจ็ด ปี หนึ่ง เดือน สิบเจ็ด วัน ประวัติครอบครัว สมรสกับนายสำราญหลาบคำ อดีตศึกษานิเทศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตหนึ่ง ถึงแก่กรรม มีบุตรธิดาสองคน ได้แก่ หนึ่ง นางสาวหทัยการหลาบคำ อาจารย์ประจำสาขาวิชาภาษาอังกฤษ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายกิจการพิเศษและวิเทศสัมพันธ์ สำนักวิเทศสัมพันธ์และการจัดการศึกษานานาชาติ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม สอง นายคมสันหลาบคำ สำเร็จการศึกษาปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิต เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ถึงแก่กรรม ผลงานที่ภาคภูมิใจ ที่สุดของความภาคภูมิใจ คือการได้ปฏิบัติหน้าที่ที่ตัวเองชอบและรัก มาตลอดชีวิตของการรับราชการ คือการเป็นครูอนุบาล จัดประสบการณ์การเรียนรู้ให้กับเด็ก ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยความรัก ศรัทธา มุ่งมั่น และตั้งใจ คติพจน์ คิดดี พูดดี ทำดี ครูเลอสันบรรเทาเร้าฤดี หกสิบ ปีผลงานน่าค้นหา ประวัติศาสตร์รอบรู้คู่วิชา คือตำราสุขสมภิรมย์ใจ บุคลิกสมชายชาติชาตรี อีกวจีไพเราะเพราะปราศัย ดุจตะวันเปล่งแสงผ่องอำไพ เป็นหลักในสถาบันให้มั่นคง นายเลอสันบรรเทา เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ณ บ้านหนองอุ่ม ตำบลนาสีนวล อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม ประวัติด้านการศึกษา จบการศึกษาระดับปริญญาตรี วิชาเอกประวัติศาสตร์ วิทยาลัยครูมหาสารคาม ประวัติการรับราชการ บรรจุเข้ารับราชการครั้งแรก เมื่อวันที่ สาม เดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ตำแหน่งครูหนึ่งระดับหนึ่ง โรงเรียนบ้านหนองบัวนาค อำเภอประทาย จังหวัดนครราชสีมา ประวัติครอบครัว สมรสกับคุณครูกนกลักษณ์บรรเทา มีบุตรธิดาร่วมกันสองคน หนึ่ง นายโรมรันบรรเทา การศึกษาปริญญาตรีคณะเทคนิคการแพทย์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ปัจจุบันรับราชการที่โรงพยาบาลกันทรวิชัย อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม สอง นางสาวบวรลักษณ์บรรเทา จบการศึกษาปริญญาตรี คณะบัญชีและการจัดการ สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ความภาคภูมิใจ มีความภูมิใจที่ได้รับราชการครู ได้สั่งสอนศิษย์ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเป็นจำนวนมาก คติพจน์ในการทำงาน มีคุณธรรม รักความถูกต้อง อยู่กับความเป็นจริง อีกหนึ่งท่านหญิงแกร่งแดนมฤคา วิทยาล้ำเลิศประเสริฐสงฆ์ ครูพรพัฒนาสวาทพงศ์ ผู้ดำรงคงมั่นความภักดี ฝากลวดลายผลงานให้ประจักษ์ เคารพรักเกียรติภูมิด้วยศักดิ์ศรี ศาสตร์เทคโนประยุกต์ดุษฎี ปัทภียกย่องขนานนาม นางพรพัฒนาสวาทพงศ์เกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า เดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ณ บ้านเลขที่ ยี่สิบสี่ หมู่ที่ เจ็ด บ้านขามเท่า ตำบลคันธารราช อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต สาขาคหกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ระดับปริญญาโท การศึกษามหาบัณฑิต สาขาการศึกษานอกระบบ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ประวัติการทำงาน เริ่มรับราชการตำแหน่งครูสองระดับสอง โรงเรียนบ้านหนองว่า ตำบลชื่นชม อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคาม เมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์สองระดับหก โรงเรียนหลักเมืองมหาสารคาม เมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนหลักเมืองมหาสารคาม ประวัติครอบครัว สมรสกับนายธีรพงษ์สวัสดิ์พงศ์ ตำแหน่งผู้อำนวยการการศึกษานอกโรงเรียน และการศึกษาตามอัธยาศัย มีบุตรสามคน หนึ่ง นางสาวชยาดาบุตรคำโชติ ประกอบอาชีพส่วนตัว สอง นางสาวนภัสวรรณสวัสดิ์พงศ์ ประกอบอาชีพส่วนตัว สาม นายวิกรมสวัสดิ์พงศ์ อาจารย์คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ความภาคภูมิใจ ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ หนึ่งแสนครูดี ประจำปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบหก รับโล่เกียรติยศครูดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ คติพจน์ คิดดี พูดดี ทำดี ปฏิบัติหน้าที่ให้ดีที่สุด ปูชนียบุคคลเปี่ยมคุณค่า กาญจนาพละไกรน่าเกรงขาม กิริยาอ่อนช้อยไมตรีงาม ชวนติดตามหลงไหลใฝ่คะนึง บริการประสานใจให้ตระหนัก สอนรู้หลักเรื่องงานเมื่อถามถึง ความสุภาพน่ารักพักตราตรึง ท่านเป็นหนึ่งซึ้งใจใครทุกชน นางกาญจนาพละไกร เกิดเมื่อวันที่ สิบหก เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด การศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ปริญญาโท สาขาการวัดและประเมินผลการศึกษา จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ประวัติการทำงาน เริ่มรับราชการเมื่อวันที่หนึ่ง เดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ตำแหน่งครูสองระดับสอง โรงเรียนบ้านแก้งเหนือ จังหวัดอุบลราชธานี และย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับห้า โรงเรียนหลักเมืองมหาสารคาม เมื่อวันที่หนึ่ง เดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับแต่งตั้งให้ปฏิบัติหน้าที่ผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียน กลุ่มบริหารงานงบประมาณ ประวัติครอบครัว สมรสกับพันตำรวจตรีสุภโชคพละไกร อดีตพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรมะค่า จังหวัดมหาสารคาม มีบุตรธิดาสองคน หนึ่ง นายนิติพจน์พละไกร ประกอบอาชีพพนักงานธนาคารออมสินเขตมหาสารคาม สอง นางสาวนรสรพละไกร ประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัว คติพจน์ในการครองตนและการทำงาน รู้จักการปล่อยวาง ต้องเป็นทั้งผู้ให้และผู้รับ ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุด สี่นักปราชญ์หลักเมืองเปรื่องปัญญา คงถึงคราที่ท่านต้องพักพ้น ทำงานหนักมาครึ่งหนึ่งชีวิตตน เกษียณพ้นภาระผ่านงานเสียที ขออำนาจคุณพระแห่งรัตไตร ขอพ้องไทยคุ้มครองท่าน ให้สุขี ไร้ทุกข์ไร้โรคโศกไม่มี เปรมปรีดีสุขสันต์นิรันดร์เทิน
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวง